ทางสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมานะคะได้มีการจัดการประชุมคณะกรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมาครั้งที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมาภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ สมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมาจัดการประชุมคณะกรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมาประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนายสมเกียรติวิริยะกุลนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในการประชุมพร้อมด้วยนายวีรชาติทุ่งไผ่แหลมนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนครราชสีมา นางสาวธีรารัตน์ร่มรื่นผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมาและคณะกรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมาที่เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ โดยในที่ประชุมค่ะได้มีการสรุปผลงานในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเก้า จันเกมส์นะคะที่คว้ามาได้ ยี่สิบหก เหรียญทอง ยี่สิบเอ็ด เหรียญเงินและ สามสิบสาม เหรียญทองแดงจบการแข่งขันในอันดับที่ เจ็ด ของตารางเหรียญรวมนะคะแล้วก็การแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติครั้งที่ สามสิบเก้า อัญมณีเกมส์ค่ะทัพนักกีฬาตัวแทนจังหวัดนครราชสีมาคว้ามาได้ หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงินและ เจ็ด เหรียญทองแดงจบการแข่งขันในอันดับที่ ห้าสิบสอง ของตารางเหรียญรางวัลนะคะนอกจากนี้ก็ยังได้มีการตรวจสอบปฏิทินกีฬาที่จะมีการจัดการแข่งขันในระดับต่างๆในจังหวัดนครราชสีมาเพื่อให้สอดคล้องกับการส่งเสริมการพัฒนากีฬาในจังหวัดรวมไปถึงการหารือเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ค่ะที่จังหวัดนครราชสีมาได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโดยก็จะทำการแข่งขันกันในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ